ว่ากันว่าเสน่ห์ที่แท้จริง เกิดจากพลังที่ไม่ต้องไล่ตามความรู้สึกโหยหา ไม่ได้เกิดจากการทำตัวให้ยากเข้าถึงอย่างเดียว แต่เกิดจากเคมีทางอารมณ์ที่เราสร้างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จิตวิทยามนุษย์ชี้ว่า คนจะคิดถึง ใส่ใจ หรือโหยหาใครสักคนได้ ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกถึงคุณค่าเฉพาะตัว ที่เขาไม่ได้หาเจอจากที่อื่นง่าย ๆ และยิ่งไม่ถูกตามรุกมากจนเกินไป ยิ่งรู้สึกอยากเข้าหาเองมากขึ้น ต่อไปนี้คือพฤติกรรมทางจิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกโหยหา โดยไม่ต้องพยายามจนเหนื่อย หนึ่ง ให้พื้นที่แบบพอดี ทำให้เขารู้สึกคิดถึงเมื่อเราไม่อยู่ จิตวิทยาระบุว่า ความคิดถึงจะเกิดขึ้นเมื่อสมองมีช่องว่างพอให้จินตนาการทำงาน การอยู่กับเขามากเกินไป หรือทักก่อนตลอดทำให้ไม่เหลือพื้นที่อารมณ์ แต่การหายไปอย่างสงบแบบมีคุณภาพ จะทำให้เขาเริ่มรู้สึกอยากเจอ อยากคุย อยากรู้ความเคลื่อนไหวของเรา ในความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่การอยู่ใกล้ที่ทำให้คนรู้สึกผูกพัน แต่การหายไปอย่างมีศิลปะ ก็ทำให้ความรู้สึกโหยหาเกิดขึ้นได้อย่างทรงพลังเช่นกัน จิตวิทยาของแรงดึงดูดบอกว่า เมื่อคนเรามีพื้นที่ส่วนตัวมากพอ เขาจะรับรู้คุณค่าของการมีเราอยู่ในชีวิตได้ชัดขึ้น และนี่คือเหตุผลที่การให้พื้นที่แบบพอดี กลายเป็นเทคนิคที่ทำให้ผู้ชายคิดถึงเรา โดยที่ไม่ต้องพยายามจนเกินไป ช่องว่างเล็กๆ ทำให้ใจเขาเริ่มโหยหา เมื่อคุณไม่อยู่ตรงหน้า ระบบความรู้สึกของเขาจะเริ่มทำงาน เขาจะเริ่มนึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกัน และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ วันนี้ไม่ได้คุยกันเลย แปลกเหมือนกันนะ ช่องว่างนี้เป็นเหมือนพื้นที่ให้เขาเติมเต็มด้วยความคิดถึง ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นโอกาสให้เขาคิดถึงคุณเองโดยธรรมชาติ พื้นที่ทำให้คุณน่าสนใจมากขึ้น คนเรามักโหยหาสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในมือเสมอ การให้พื้นที่อย่างพอดี จึงทำให้คุณดูมีความลึกลับ น่าติดตาม และน่าค้นหา ผู้ชายจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาเพื่อเติมเต็มชีวิต แต่คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว มีความสุขในแบบของตัวเอง จิตวิทยาบอกว่า คนที่มีชีวิตของตัวเองจะดึงดูดมากขึ้น เพราะทำให้เขาอยากเข้าหาคุณ ไม่ใช่เพราะคุณไล่ตาม แต่เพราะเขารู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่คุณสร้างขึ้น การไม่ตอบเร็วเกินไป คือการรักษาเสน่ห์ การทิ้งระยะเวลาตอบข้อความแบบพอดี ไม่ได้แปลว่าต้องเล่นตัว แต่เป็นการสื่อสารว่า ฉันมีชีวิตของตัวเอง และไม่ได้ว่างเสมอไป เรื่องนี้ทำให้เขาเห็นค่าของความสนใจจากคุณมากขึ้น ทุกครั้งที่ได้รับข้อความของคุณ เขาจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งมีค่า ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ ให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มบ้าง เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาเลือกคุณ จิตวิทยาความสัมพันธ์บอกว่า คนเรามักรู้สึกผูกพันกับสิ่งที่เราลงแรงเพื่อให้ได้มา เมื่อคุณให้พื้นที่บ้าง เขาจะเป็นฝ่ายที่เริ่มเข้าหา อยากคุย อยากทัก อยากรู้สึกว่าตัวเองมีบทบาทในความสัมพันธ์ และในความรู้สึกของผู้ชาย เมื่อเขาได้เป็นฝ่ายตาม เขาจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีความหมายมากขึ้น การให้พื้นที่ทำให้คุณไม่สูญเสียตัวตน การอยู่ห่างเพื่อดูแลตัวเอง คือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด คุณจะยังคงเป็นตัวเอง มีความสุขในแบบที่คุณเป็น โดยไม่จำเป็นต้องพยายามมากเกินไปเพื่อให้เขารัก ผู้ชายรู้สึกโหยหาผู้หญิงที่มีความมั่นคงในตัวเอง ไม่เกาะ ไม่ยึดติด และไม่ต้องการคำยืนยันตลอดเวลา ความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดงออกมากเกินไปนี่แหละ ที่ทำให้เขาคิดถึงคุณในวันที่คุณไม่ได้อยู่ใกล้ หายไปพอดี ไม่ใช่หายไปแบบทำให้เขาสับสน การให้พื้นที่แบบสุขุม คือไม่ต้องหายไปจนเขารู้สึกไม่ปลอดภัย แต่เพียงพอที่จะให้เขารู้สึกคิดถึง หายไปแบบมีเหตุผล หายไปเพื่อเติมพลัง ไม่ใช่หายไปเพื่อทดสอบ นี่คือสมดุลที่ทำให้ความสัมพันธ์เติบโตได้อย่างสวยงาม ฉะนั้น การให้พื้นที่แบบพอดี ไม่ใช่กลยุทธ์เล่นตัว แต่เป็นจิตวิทยาที่ช่วยให้เขารู้สึกคิดถึงโดยธรรมชาติ เพราะเขามีเวลารับรู้คุณค่าของคุณ เมื่อคุณไม่อยู่ เขาจะรู้สึกโหยหา เมื่อคุณกลับมา เขาจะรู้สึกดีใจ และเมื่อเขาต้องใช้ความพยายามเข้าหาคุณ เขาจะผูกพันกับความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้น สอง มีโลกส่วนตัวที่น่าสนใจ ผู้ชายจะรู้สึกอยากตามไปค้นหา คนจะโหยหาคนที่มีเสน่ห์ส่วนตัวเสมอ ถ้าเรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยกิจกรรม สิ่งที่รัก หรือเป้าหมายที่ทำให้เราดูมี passion ผู้ชายจะรู้สึกว่า ถ้าหายไปหนึ่งวัน เธอก็ยังมีชีวิตคุณภาพของตัวเองอยู่ดี และความรู้สึกนี้แหละ ที่ทำให้เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกเรา เสน่ห์ที่ดึงดูดใจผู้ชายที่สุด ไม่ได้อยู่ที่ความสวยหรือความเก่งเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่โลกส่วนตัวของผู้หญิงคนนั้น โลกที่เขาไม่สามารถมองเห็นทั้งหมดได้จากภายนอก โลกที่ดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ และจิตวิทยาบอกชัดเจนว่า มนุษย์จะโหยหาสิ่งที่เราไม่รู้จักทั้งหมด แต่รู้สึกอยากรู้เพิ่มเสมอ ผู้หญิงที่มีโลกส่วนตัวที่น่าติดตาม จึงกลายเป็นคนที่ผู้ชายอยากเข้าใกล้ อยากมีส่วนร่วม และอยากค้นหาด้วยตัวเองโดยไม่ต้องบอกให้เขาตาม โลกส่วนตัวคือเสน่ห์ที่ทำให้คุณไม่ธรรมดา เมื่อคุณมีงานอดิเรก ความสนใจ หรือกิจกรรมที่คุณทำด้วยความสุขจากหัวใจ มันทำให้คุณดูมีความเป็นตัวเอง ในแบบที่โดดเด่น ไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นการปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ ดูซีรีส์แนวที่คุณชอบ วาดรูป หรือการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณมีเรื่องราวในตัวเอง และคนนั้นแหละ คือคนที่ผู้ชายอยากเรียนรู้มากที่สุด ความลึกลับเล็กๆ กระตุ้นให้เขาอยากเข้าใกล้ จิตวิทยาแรงดึงดูดบอกว่า ยิ่งรู้อะไรไม่หมด ยิ่งอยากรู้เพิ่ม ผู้หญิงที่ไม่เปิดเผยทุกอย่างในครั้งเดียว มีเสน่ห์มากกว่าคนที่บอกทุกอย่างตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่การปิดบัง แต่คือการให้เขาค่อยๆรู้จักคุณจากตัวตนจริงๆ ไม่ใช่จากการเล่าทั้งหมดทันที นี่คือพลังของความลึกลับแบบพอดี ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เธอมีโลกบางอย่างที่ฉันอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ไม่ยึดเขาเป็นศูนย์กลาง เมื่อคุณมีชีวิตของตัวเอง วันของคุณเต็มไปด้วยกิจกรรมที่มีความหมาย คุณไม่ได้เฝ้ารอข้อความหรือการสนใจจากเขาตลอดเวลา เขาจะรู้สึกว่า เธอไม่ได้ต้องการฉันเพื่อเติมเต็มชีวิต แต่ฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ นี่คือจุดที่ความโหยหาเริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆ เพราะเขารู้สึกว่าต้องตามเพื่อรักษาความสำคัญของตัวเองในชีวิตคุณ โลกส่วนตัวทำให้คุณมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม เมื่อคุณสนใจในตัวเองมากพอ ดูแลตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่รัก คุณจะใช้เสน่ห์แบบธรรมชาติ แบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะดึงดูด แต่กลับดึงดูดที่สุด ผู้ชายจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีคุณค่าในตัวเอง เธอไม่ต้องแสวงหาการยืนยันจากใคร ผู้หญิงแบบนี้ทำให้เขาอยากใกล้ อยากเข้าใจ อยากมีส่วนร่วม และอยากรักษาไว้ โลกส่วนตัวที่สงบนิ่งทำให้เขาคิดถึงเมื่อไม่ได้อยู่ใกล้ เมื่อคุณไม่ได้วุ่นวายตามเขา ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาตลอดเวลา โลกส่วนตัวของคุณจะทำให้เขาตั้งคำถามว่า ตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ ทำไมเธอดูมีพลังแบบนี้ทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรมาก ความคิดแบบนี้เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เขาโหยหา ยิ่งนาน เขายิ่งอยากกลับมาอยู่ใกล้ความสงบนั้น การมีโลกส่วนตัวที่น่าสนใจไม่ใช่การสร้างภาพ แต่คือการใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ และนั่นเองคือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด ผู้ชายจะรู้สึกอยากตามเข้ามาในโลกของคุณด้วยความสมัครใจ อยากรู้จักคุณให้มากขึ้น อยากอยู่ในพื้นที่ของคุณ และสุดท้าย เขาจะเป็นฝ่ายโหยหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย
สาม การพูดคุยที่ทำให้เขารู้สึกดี จะติดในใจไม่หาย ผู้ชายจะโหยหาผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกเป็นตัวเองที่ดีขึ้นเวลาคุยด้วย ถ้าเขารู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ ไม่ต้องพยายามเป็นใคร เขาจะติดใจอารมณ์แบบนั้น จิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายโหยหาเราเอง ผู้ชายไม่ได้โหยหาคนที่สวยที่สุด หรือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เขาจะโหยหาคนที่รู้สึกดีด้วยที่สุด และหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดคือ การพูดคุยที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ และเป็นตัวเองแบบไม่ต้องพยายาม เมื่อตอนที่เขาได้คุยกับคุณทำให้เขารู้สึกดี ความรู้สึกนั้นจะติดอยู่ในใจเขาเสมอ แม้คุณจะไม่ได้อยู่ตรงหน้า นี่คือจิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายคิดถึง และโหยหาคุณ จากการสื่อสารอย่างนุ่มนวลและมีพลัง การฟังอย่างตั้งใจทำให้เขารู้สึกว่ามีค่า การฟังคือเสน่ห์ที่ทำให้คนรู้สึกถูกมองเห็น เมื่อผู้ชายรู้สึกว่าคุณฟังเขาจริง ๆ ไม่ตัดบท ไม่รีบขัด ไม่เปลี่ยนเรื่อง เขาจะรู้สึกว่า ฉันสำคัญสำหรับเธอ จิตวิทยาชี้ว่า คนเราจะผูกพันกับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และเมื่อเขารู้สึกแบบนั้นกับคุณ เขาจะคิดถึงคุณโดยไม่รู้ตัว คำพูดที่ทำให้เขาเป็นตัวเองมากขึ้น ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ต้องตั้งการ์ด ไม่ต้องเล่นบทเท่ ไม่ต้องเก็บอารมณ์ คำพูดแบบง่ายๆ เช่น เล่าให้ฟังได้เลยนะ เราฟังอยู่ วันนี้เหนื่อยไหม เธอทำได้ดีแล้วนะ คำพูดแบบนี้จะทำให้เขาคลายความตึง เครียดน้อยลง และรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับคุณ ความรู้สึกปลอดภัยนี่เองคือแม่เหล็กที่ทำให้เขาผูกพันอย่างลึกซึ้ง น้ำเสียงและท่าทีที่อ่อนโยน สร้างความรู้สึกดีแบบไร้แรงต้าน ผู้ชายมักไวต่อโทนอารมณ์ของบทสนทนายิ่งกว่าที่หลายคนคิด เมื่อคุณพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนุ่มฟังง่าย ไม่กดดัน ไม่คาดหวัง เขาจะรู้สึกว่า คุยกับเธอแล้วสบายใจจัง ความสบายใจนี่เองคือสัญญาณที่ทำให้เขาอยากกลับมาคุยอีก เพราะสมองมนุษย์จะโหยหาสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีเสมอ อยู่ในบทสนทนาแบบมีพลังบวก ไม่ใช่แบบเหนื่อยล้า ไม่ต้องฝืนเป็นคนสดใสตลอดเวลา แต่พยายามทำให้บรรยากาศที่คุยกับเขา ไม่เต็มไปด้วยการบ่น ดราม่า หรืออารมณ์ลบ การพูดคุยที่ feel ดี ไม่ใช่แค่ทำให้เขาสบายใจ แต่ยังทำให้คุณกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ของเขาด้วย และใครๆ ก็อยากกลับไปหาพื้นที่ที่ทำให้รู้สึกดี ผู้ชายก็เช่นกัน ให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษในสายตาคุณแบบไม่โอเวอร์ คำชมเล็กน้อยที่จริงใจเช่น เธอคิดแบบนี้น่าสนใจดีนะ เรื่องนี้เธอเก่งมากเลย คำชมสั้นๆ แบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหมาย และเมื่อคนเรารู้สึกพิเศษในสายตาของใคร เราจะอยากอยู่ใกล้คนนั้นเสมอ คุยพอดี ไม่ยัดเยียดความสนใจ มากเกินไป ความลึกลับเล็กๆทำให้บทสนทนามีเสน่ห์มากขึ้น ไม่ต้องตอบเร็วทุกครั้ง ไม่ต้องเป็นคนคุยก่อนตลอด การเว้นจังหวะให้เขาได้คิดถึง เป็นสิ่งที่ทำให้เขาอยากทัก อยากคุย และอยากอยู่ในวงสนทนาของคุณเองโดยธรรมชาติ นี่คือจุดที่ความโหยหาเริ่มทำงาน ฉะนั้นการพูดคุยที่ทำให้เขารู้สึกดี คือจิตวิทยาอ่อนโยนที่ทรงพลังที่สุด มันไม่ใช่การเล่นเกม แต่คือการสื่อสารด้วยความจริงใจ อบอุ่น และทำให้เขาเป็นตัวของตัวเองได้ พูดคุยแบบนี้เพียงไม่นาน ความรู้สึกดีจะติดอยู่ในใจเขา และเขาจะเป็นฝ่ายโหยหาคุณมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องพยายามบังคับให้เขารู้สึกเลย สี่. ไม่วิ่งตาม แต่ตอบสนองอย่างมีคุณภาพ ความต่างระหว่างเล่นตัวกับมีคุณค่าในตัวเอง คือวิธีที่คุณตอบสนอง คุณไม่จำเป็นต้องตามเขา แต่ทุกครั้งที่เลือกตอบสนอง ควรเต็มไปด้วยความนุ่มนวล จริงใจ และมีพลังบวก แบบนี้ผู้ชายจะรู้สึกว่า ถึงเธอจะไม่ไล่ตาม แต่เธอก็ให้ความหมายกับฉันเสมอเวลาที่ตอบกลับ มันทำให้เขาอยากเข้าใกล้มากขึ้นกว่าเดิม ผู้ชายไม่ได้หลงรักความพยายามมากที่สุด แต่หลงรักความสุขุมที่มีคุณค่า และหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้เขาโหยหาคุณแบบยาวๆ คือ ไม่วิ่งตาม แต่ตอบสนองอย่างมีคุณภาพ เพราะผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเองจะไม่รีบร้อน ไม่ไล่ตาม ไม่ทำให้ตัวเองดูเหมือนต้องการความสนใจ แต่เมื่อเธอตอบ เธอตอบแบบทำให้เขารู้สึกดีทุกครั้ง นี่คือจิตวิทยาที่ค่อยๆ ดึงเขาเข้ามา จนเขาอยากอยู่ในวงโฟกัสของคุณเองโดยไม่รู้ตัว ไม่วิ่งตามคือการส่งสัญญาณว่า ฉันมั่นคงในตัวเอง การไม่รีบตอบ การไม่พยายามทักก่อนทุกครั้ง หรือการไม่แสดงความต้องการสูงเกินไป ไม่ใช่การเล่นตัว แต่เป็นการบอกว่า ฉันมีชีวิตของฉัน และฉันไม่ต้องการยืนยันตลอดเวลา จิตวิทยาความสัมพันธ์ชี้ว่า ผู้ชายจะโหยหาผู้หญิงที่ไม่เกาะ ไม่ตาม ไม่รีบเพราะมันทำให้คุณดูมั่นใจและมีความเป็นตัวเอง และความมั่นคงแบบนี้คือเสน่ห์ที่เขาอดคิดถึงไม่ได้ แต่เมื่อคุณตอบ เขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่น คุณไม่จำเป็นต้องรีบตอบ แต่เมื่อคุณตอบแล้ว ควรเป็นคำตอบที่มีน้ำใจ อ่อนโยน และมีความหมาย ตอบแบบสบายๆ ตอบแบบมีพลังบวก ตอบแบบทำให้เขารู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม จิตวิทยาบอกว่า ความรู้สึกดีหลังการสื่อสารจะกลายเป็นความทรงจำ และความทรงจำดีๆ นี่แหละ ที่ทำให้เขาโหยหาคุณอีก คุณคือพื้นที่สงบที่เขาอยากกลับมาหา ผู้หญิงที่ไม่วิ่งตามแต่ตอบอย่างมีคุณภาพ จะมี feel ของความสงบนิ่ง ไม่วุ่นวาย ไม่เรียกร้อง ไม่กดดัน พูดคุยด้วยแล้วเหมือนใจเบาลง ผู้ชายจะรู้สึกว่า คุยกับเธอแล้วดีจัง และสมองของเขาจะโหยหาความรู้สึกนี้อยู่เสมอ จนอยากเป็นฝ่ายทักก่อน อยากเข้ามาหาเองอย่างเต็มใจ ไม่ตาม แต่ไม่ปล่อยจนเขารู้สึกโดนตัดออก เสน่ห์อยู่ที่ความพอดี คุณไม่วิ่งตาม แต่คุณก็ไม่เย็นชา คุณตอบด้วยความใส่ใจที่พอดี ไม่โอเวอร์ ไม่มากเกินไป ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณพยายาม แต่ก็ไม่ทิ้งให้เขารู้สึกไม่สำคัญ ผู้หญิงที่ทำแบบนี้จะดูมีระดับ มีจริตที่ชายอยากใกล้ เพราะเขาไม่รู้สึกว่าต้องระวังหรือแข่งกับคุณ แต่รู้สึกว่าอยากใกล้ขึ้นอีกนิดหน่อย แล้วอีกนิดหน่อย เมื่อคุณไม่วิ่งตาม เขาจะต้องออกแรงเพื่อได้ใกล้คุณมากขึ้น นี่คือจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณไม่วิ่งหาผู้ชาย สมองของเขาจะเปลี่ยนเป็นโหมดต้องการพิสูจน์ตัวเอง เพราะผู้ชายมักผูกพันกับสิ่งที่พวกเขาลงแรงเพื่อที่ได้มา คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่มีจังหวะของตัวเอง รักษามาตรฐานการตอบสนอง และปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายขยับเข้ามาแทน นี่แหละทำให้เขาโหยหาเพราะเขารู้สึกว่า ถ้าอยากใกล้เธอ ฉันจะต้องทำอะไรบางอย่าง เสน่ห์อยู่ที่คุณให้ความรู้สึกพิเศษ แต่ไม่ใช่ให้ฟรี คุณสามารถทำให้เขายิ้มได้ด้วยประโยคสั้นๆ ทำให้เขารู้สึกดีด้วยคำถามเล็กๆ ทำให้เขาอบอุ่นด้วยท่าทีอ่อนโยน แต่ทั้งหมดนี้ต้องมาพร้อมความพอดี คุณให้ความรู้สึกดี แต่ไม่ให้เกินความเป็นจริง คุณใส่ใจ แต่ไม่เทจนหมด นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เธอมีอะไรในตัวที่ฉันอยากได้อีกนิดหน่อย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความโหยหา ฉะนั้น การไม่วิ่งตาม แต่ตอบสนองอย่างมีคุณภาพ คือจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก มันไม่ได้ทำให้คุณดูเล่นตัว แต่ทำให้คุณดูมีคุณค่า มันไม่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจ แต่ทำให้เขาอยากอยู่ใกล้มากขึ้น และมันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณ เขาจะได้ความรู้สึกดีกลับไปเสมอ และไม่มีอะไรทำให้ผู้ชายโหยหาด้ามากไปกว่า คนที่ทำให้หัวใจของเขาสงบ และสบายทุกครั้งที่ได้คุยด้วย
ห้า มีความลึกลับเล็กน้อยทำให้เขาอยากรู้จักให้ลึกขึ้น มนุษย์จะรู้สึกโหยหาสิ่งที่ยังไม่ถูกไขทั้งหมด การเป็นคนเปิดใจแต่ไม่เปิดทุกอย่างในครั้งเดียวทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า คุณเป็นผู้หญิงที่ต้องใช้เวลาเพื่อเข้าถึง และยิ่งรู้จักยิ่งน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ จิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายโหยหาเราเอง เสน่ห์บางอย่างยิ่งเปิดเผยน้อย ยิ่งดึงดูดมาก ไม่ใช่การปกปิดตัวตน แต่คือการเก็บบางส่วนของตัวเอง ไว้ให้คนที่ควรได้เห็น นี่แหละคือความลึกลับเล็กๆ ที่ไม่ได้ทำให้คุณห่างเหิน แต่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า ยิ่งรู้จักคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งอยากรู้ลึกลงไปอีก จิตวิทยาความสัมพันธ์ชี้ชัดว่า สิ่งที่ไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดตั้งแต่แรก จะทำให้มนุษย์รู้สึกอยากเข้าใกล้มากขึ้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ผู้หญิงที่มีความลึกลับแบบพอดี จึงทำให้ผู้ชายโหยหาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ความลึกลับไม่ใช่ความห่างเหิน แต่คือการเลือกเปิดเผยอย่างมีชั้นเชิง คุณไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดของคุณตั้งแต่วันแรก ไม่ต้องรีบบอกทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกมุมมองของชีวิต ให้เขาฟัง คุณเปิดเผยเท่าที่คุณสบายใจ คุณให้เขาเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นคุณในวันนี้ ส่วนลึกกว่านั้นต้องใช้เวลา ผู้ชายจะรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้มีหลายมิติ ฉันอยากรู้จักเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ความนิ่งเล็กๆทำให้เขาอยากสำรวจคุณแบบไม่รู้ตัว เมื่อคุณไม่โวยวาย ไม่เร่งรัด ไม่รีบอธิบายทุกเรื่อง คุณจะดูสุขุมแบบลึกๆ และผู้ชายจะรู้สึกว่าคุณน่าสำรวจ เพราะไม่ใช่คนที่จะอ่านออกง่าย มนุษย์ไม่ค่อยสนใจสิ่งที่เปิดเผยหมดแล้ว แต่จะสนใจสิ่งที่ต้องค้นหา เพราะการค้นหาทำให้เขารู้สึกว่า มีส่วนร่วม และนี่คือจิตวิทยาที่ทำให้เขาผูกพันมากขึ้น
ไม่โพสต์ทุกอย่างในชีวิต แต่ให้เขาเห็นด้วยตัวเอง ไม่ใช่ทุกเรื่องต้องบอก ไม่ต้องโชว์ไลฟ์สไตล์ทุกมุม การเก็บบางเรื่องไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัวทำให้คุณดูมีโลกภายในที่ลึกและสงบ ผู้ชายที่สนใจคุณจะยิ่งอยากเข้าใกล้ อยากรู้ว่าคุณชอบอะไร อยู่กับตัวเองยังไง คิดอะไรอยู่ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณยิ้ม ยิ่งเขาไม่เห็น เขายิ่งอยากเห็นด้วยตัวเอง ความลึกลับคือการคงเสน่ห์ของความเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องพูด ผู้หญิงที่ไม่รีบพูดทุกอย่าง ไม่รีบประกาศตัวเอง แต่ใช้การกระทำเล็กๆ บอกนิสัยและความเป็นตัวตน จะดูมีเสน่ห์แบบเรียบแต่คม เขาจะสังเกตคุณมากขึ้น จดจำรายละเอียดเล็กๆ ของคุณมากขึ้น และนี่คือจุดเริ่มของแรงดึงดูดลึกๆ ที่ทำให้เขาคิดถึง แม้ไม่ได้คุยกัน ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายเปิดประตูเข้ามาเอง ความลึกลับแบบพอดีจะผลักดันให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเข้าหา เขาจะเริ่มถามมากขึ้น เริ่มชวนคุยมากขึ้น เริ่มอยากรู้จักมุมลึกๆของคุณด้วยความสมัครใจ ยิ่งเขาพยายามรู้จักคุณมากเท่าไหร่ สมองเขาจะรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นเท่านั้น เพราะมนุษย์จะผูกพันกับสิ่งที่เราทุ่มแรงและเวลาเพื่อเข้าใจ คุณจะกลายเป็นความคิดค้างคาในใจเขา เมื่อผู้ชายไม่สามารถอ่านคุณได้หมด ไม่สามารถคาดเดาคุณได้ทุกอย่าง เขาจะคิดถึง เขาจะนึกถึง เขาจะทบทวนคำพูดและการกระทำของคุณ ความลึกลับเล็กๆของคุณ จะกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวเขา แม้คุณจะไม่อยู่ตรงนั้น และนั่นแหละ คือจิตวิทยาที่ทำให้เขาโหยหาคุณ โดยไม่ต้องพยายามเลย ฉะนั้น ความลึกลับเล็กน้อย ไม่ใช่การปิดใจหรือเล่นตัว แต่คือการเก็บบางเรื่องไว้ให้ผู้ชายที่คู่ควรได้ค้นหา มันคือเสน่ห์ที่ทำให้คุณมีมิติ น่าติดตาม และไม่จำเจ และมันทำให้ผู้ชายรู้สึก อยากรู้จักคุณให้ลึกขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาจะเป็นฝ่ายโหยหาโลกของคุณเอง หก มีเสน่ห์บางอย่างที่เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามเกินจริง ผู้ชายจะโหยหาผู้หญิงที่เป็นตัวเองอย่างมั่นใจ ไม่เสแสร้ง ไม่สร้างภาพ ไม่วิ่งไล่ให้เขายอมรับ เพราะความเป็นธรรมชาติที่ดูสบายใจทำให้เขาอยากอยู่ใกล้โดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายโหยหาเราเอง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์จริงๆ ไม่ใช่คนที่พยายามทำตัวให้ดูดีตลอดเวลา แต่เป็นคนที่สบายใจในตัวเอง และปล่อยให้ความเป็นธรรมชาติเปล่งประกายออกมาอย่างนุ่มนวล เสน่ห์แบบนี้ไม่ได้ดัง ไม่ได้โอเวอร์ ไม่ต้องปรุงแต่ง แต่กลับทำให้ผู้ชายรู้สึกอบอุ่น น่าค้นหา และคิดถึงขึ้นมาได้อย่างประหลาด เพราะความเป็นธรรมชาตินี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้คุณดูจริงใจ แตกต่าง และมีเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ความเป็นธรรมชาติทำให้เขารู้สึกสบายใจ ผู้ชายมักจะรู้สึกผ่อนคลาย เมื่ออยู่ใกล้ผู้หญิงที่ไม่ได้พยายามเกินจริง ไม่ต้องทำตัวสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องปลอมเป็นใคร ไม่ต้องสร้างภาพเพื่อให้เขาประทับใจ ความธรรมชาติจะทำให้เขารู้สึกว่า อยู่กับเธอแล้วฉันเป็นตัวเองได้จริง ๆ และนี่คือความรู้สึกที่ผู้ชายโหยหามากที่สุดในความสัมพันธ์ เสน่ห์ที่มาจากความมั่นคงภายใน ไม่ใช่การแสดงออกภายนอก คุณไม่จำเป็นต้องสวยที่สุด แต่นิ่งที่สุดในใจตัวเอง คือเสน่ห์ที่คนสัมผัสได้ทันที ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ธรรมชาติจะยิ้มในแบบของตัวเอง หัวเราะอย่างจริงใจ ชอบอะไรก็พูด ไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องฝืน ไม่เล่นบทใครเพื่อเอาใจเขา ความมั่นคงแบบนี้ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้มีโลกของเธอเองจริง ๆ และเขาจะอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสน่ห์ธรรมชาติสร้างพลังดึงดูดแบบนุ่มๆ แต่ลึกมาก เสน่ห์ธรรมชาติไม่ใช่การปล่อยตัว แต่เป็นความเรียบง่ายที่ดูละมุน ไม่เยิบ ไม่โอเวอร์ แต่กลับทำให้คนอยากมองซ้ำ อยากรู้จักเพิ่ม ผู้ชายจะอยากค้นหาคุณ เพราะคุณไม่ได้พยายามให้เขาสนใจ และนั่นคือความดึงดูดแบบลึกที่ฝืนไม่ได้ ไม่สร้างภาพ เพราะความจริงใจคือสิ่งที่ตรึงใจที่สุด คนเราจะผูกพันกับคนที่จริงใจมากกว่าคนที่พยายาม ผู้ชายสัมผัสได้ทันทีถึงพลังของความเป็นตัวเอง เพราะมันทำให้คุณดูเข้าถึงง่าย อ่อนโยน และอบอุ่นอย่างเป็นธรรมชาติ เขาจะรู้สึกว่า เธอเป็นคนที่ฉันไว้ใจได้ ความไว้ใจคือรากฐานของความผูกพัน และความผูกพันคือสิ่งที่ทำให้เขาโหยหา เมื่อคุณไม่อยู่ตรงหน้า ความเป็นธรรมชาติทำให้เขารู้สึกว่าอยากดูแล ผู้หญิงที่ไม่ fake ไม่โอเวอร์ ไม่ต้องโชว์ว่าตัวเองแกร่งหรือ perfect ตลอดเวลา จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า อยากปกป้อง อยากใส่ใจ คุณไม่ต้องทำอะไรพิเศษ แค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สบายใจที่สุด ความเป็นธรรมชาตินี่แหละทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากอยู่ใกล้แบบลึกๆ เสน่ห์ธรรมชาติทำให้เขาคิดถึงแม้คุณไม่อยู่ เสน่ห์แบบพอดี ไม่ต้องปรุงแต่ง จะทำให้เขานึกถึงรอยยิ้ม การพูดคุย น้ำเสียง หรือท่าทางเล็กๆของคุณได้เอง โดยไม่ต้องฝืน เพราะความเป็นธรรมชาติคือสิ่งที่สมองจดจำง่าย และผูกพันง่าย บางครั้งแค่เขานึกถึงคุณในแบบที่คุณเป็น เขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่น ซึ่งทำให้เขาอยากกลับมาเจอคุณอีกเรื่อยๆ เสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเล่นบท คือเสน่ห์ที่จับใจที่สุด ผู้ชายจะโหยหา เพราะเขารู้สึกถึงความจริงใจและความสบายใจ ทุกครั้งที่เจอคุณ เสน่ห์ลักษณะนี้จึงสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบๆแต่ยืนยาว จนผู้ชายเก็บคุณไว้ในใจได้แบบไม่ต้องพยายามเลย